เมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2566 พันตรี จตุรงค์ เลาหะรัตน์ นายทหารยุทธการและการฝึก กองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 เป็นผู้แทนพันโทภูริทัต แก้วสว่าง ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 เป็นประธานในพิธีตรวจสภาพความพร้อมรบในการฝึกเป็นหน่วยกองพันผสม ประจำปี พุทธศักราช 2566 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในด้านกำลังพลอาวุธและยุทโธปกรณ์สำหรับการออกการฝึกนอกที่ตั้ง เพื่อให้กำลังพลสามารถปฏิบัติการรบในสถานการณ์ต่างๆ ทางยุทธวิธีได้อย่างชำนาญ รวมทั้งสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจในรูปแบบของหน่วยได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน และได้เคลื่อนย้ายกำลังพลออกทำการฝึกห้วงวันที่ 3-9 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ไปยังพื้นที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย